ร้องเพลง ว่าไป
เบิ่งดูเบิ่งดูนั่น
เมาเออ
เมาเหล้าแล้ว
กินอะไรก็เมาเนี่ย
ไปเบิ่งเงินให้หมอลำแม่เจือน
อะไร อ่ะ จะยินมาดูหลา
เอ้ย
ย เรื่องเราปฏิบัติ
เออ
ปฏิบัติไม่ถามเลย
ถามเนี่ย
เงินเก็บพันประตูได้เท่าไหร่
คณะกรรมการเป็นคนเก็บคนกระบอกเจ้าให้ไปคุ้มตัวหัวหน้าอสม ไม่ค่อยผู้ใหญ่บ้านก็ดูแลรักษาความปลอดภัยยาย
แล้วแล้วเงินการกุศลในจังหวัด
การกุศลอีหยังก็การกุศล
เจ้า
เงิน
บ่แม่นเอาไปซื้อเราบ่
เราได้น้ำไว้รุ่นอาหารแต่ว่า
เฮ็ดจังไดเฮาจังสิไปเงินไปคืนวัดเพิ่นบัดเอา
สั่นไปบอกแล้วว่า
ค่าหมอลำ ค่าหมอลำก็บ่ทันได้จ่ายเขาเลย
เอาสิได้กำไรหรือสิขาดทุนไปเบิ่ง
ขาด
ลูกกันลูกกันมาคุยกันดูอยู่เนี่ย
งานนี่ขาดทุนแท้เลยเขาว่า
ถือลูกพี่มานั่งให้ยังไง
เพราะว่าจะกินไม่ค่อยเลย ไปจังไดผู้ใดไม่
หุ้ย
เอา เฮ้ย
ผู้เจ้ามาหยังอยู่นี่เนี่ย
พ่อครู พ่อครูขึ้นมาชุดนี้ป่ะเนี่ย
เงินบ่มีเลยแล้วนี่เขามาไทยบ้านมานำเอาเงินเด้อเนี่ย
ให้บ้านมานำเอาเงินไป
เงินพ่อบ่ล่ะเนี่ยเงินเก็บบัตร
เจ้ารับผิดชอบเด้อ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนจะไปขายบังไฟอะไร ไปว่าเราตัวงาน
พากันไปให้บัง
ไปแล้ว
นี่ขาดทุน
ไปแม่งรถแล้วบ่ถ่ากูบอกแล้วครับให้หาเงินหาเงิน
หมอลำเอ้ย นักดนตรี
เดี๋ยว เพิ่นเพิ่นคือว่าจ่ายค่าหมอลำเฮา
เก็บของ